สวัสดีค่ะ ฝึกภาษาไทยวันนี้ เราจะทบทวนประโยค เก้า ประโยค จากคำศัพท์ สี่ คำ ได้แก่ ผู้ชาย ผู้หญิง หล่อ สวย ผู้ชาย ผู้หญิง หล่อ สวย ผู้ชาย ผู้หญิง หล่อ สวย มาดูประโยคกันนะคะ หนึ่ง คุณรู้จักผู้ชายคนนั้นไหม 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 สอง ผู้ชายคนนั้นเป็นเพื่อนของผม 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 สาม ผู้หญิงคนนั้นน่ารัก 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 สี่ ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนของผม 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 ห้า วันนี้ผมหล่อไหมครับ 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 หก เพื่อนของผมหล่อมาก คุณอยากรู้จักไหมครับ เพื่อนของผมหล่อมาก คุณอยากรู้จักไหมครับ เพื่อนของผมหล่อมาก คุณอยากรู้จักไหมครับ เจ็ด วันนี้คุณแต่งตัวสวย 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 แปด คุณสวยมากครับ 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 เก้า ดอกไม้นี้สวยมาก ผมให้คุณ ดอกไม้นี้สวยมาก ผมให้คุณ ดอกไม้นี้สวยมาก ผมให้คุณ คุณชอบไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ